สาธุสาธุสาธุสีสีวันดีวันนี้ข้าพเจ้าขอพรนำบรรดาทวยเทพในฤกษ์งามยามดีมหาเศรษฐีขอศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาทรงชื่อสกุลมาจุดเทียนเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีณกาลบัดนี้ กสมสังสุวรรณ ฉันทนาศรีปราด สิรินาถพงพิบาลสิรินิรันตีกุมมาลือยาธิดาพึ่งพัก นัทธินีเตชะธนอิทธิกุล ดาวประกายสนใจ เปรมี่มาไพวัน พิมประภาพวงมาลัย รัตตินันชัยพัชรพันธ์ทองใบวงทองทองศรีวงทองปานชีวาทิพย์ขุนทศหญิงสมบุญวีระสมบุญจิรายุแซ่จังตะวันสมบุญ ปันกิติยาธนจอมธนิน ฟาอีสเมระ พิชนันเตชะเศรษฐกุลสุทัศนีพรช่างเก่า ดิเดียบาแซ นัชชาศรีสว่างกันตยาขอน้อมกลางมนทิราทาพาน ธนทรสุภักกุล โยสิตาเตชะวรกิจสรัญญาผาไลแสนสุขเหลืองประเสริฐ และณฤมลบุญจันทร์ สีคเนสายนออกมาจะมาเปิดเลยเปิดชัยนักกาลบัดนี้ติดทามีทางเสนหาเมตตาบารมีสกุลเงินทองให้ไหลมาเทมาท้าวเวสสุวรรณโนชาสัพพานโตนักกาลบัดนี้เดินพุทธกาโมระเทตังธนากาโมระเทนังติกายเยกายายายะเทวานังเทวตังสุตวะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมานาสุขาหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจโตมหาราชิกายะขาพันตาพัตปุริโสเวสสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะบรรดาทรัพย์บรรดาโชคนักกาลบัดนี้เทินสาธุสาธุสาธุ